พี่โบมาซื้ออะไรเอ่ย
ก็หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะฮะไฮโซอย่างเราก็ต้องมาช้อปปิ้ง
นะ
และระหว่างที่ก่อนจะถึงห้างสรรพสินค้านะฮะก็เจออย่างที่ผมบอกว่าตามชั้นใต้ดินเนี่ยมันจะมีพวก subway เนี่ยมันจะมีพวกขายของกระจุกกระจิกเยอะแยะรองเท้าเครื่องหนังเสื้อผ้านะฮะแล้วผมก็เดินมาเจอหมวกอันนี้ครับมันคล้ายๆกับหมวกอันเก่าที่ผมซื้อมา
สับเวเนาะ
แต่ว่าใบมันจะเล็กกว่าหน่อยแล้วก็มันเป็น ออกแบบเป็นเงาเงามันๆหน่อย
ดูเปรี้ยวเปรี้ยวเพียวเพียวเฉียวเฉียว
ผมจริงๆมันมีสีเขียวกับสีนี้ แต่ว่าผมลองเลือกสีนี้มาก็เข้าไม่เข้ายังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ชอบไม่ชอบก็ต้องชอบแหละเพราะว่าซื้อมาแล้ว สนนราคานะฮะที่แรกอยู่ที่เท่าไหร่นะแอร์
20,000
20,000แล้ว
เราต่อกันใหญ่เลย
แอร์ไปต่อให้นะฮะ ต้องไปขอพูดว่าอะไรนะ ภาษาเกาหลี
พวกกากาจูเซโย
กากาจูเซโยนะฮะ ไอแว่นมันก็เลยลดราคาให้ผมมา 5,000 วอน
เขายืนอยู่ข้างหลังเลยแว่น
นะฮะ ก็
มองอยู่เลย
สุดท้ายนี่ใช่แล้วแอร์สรุปก็ซื้อมาในราคา 15,000 วอนครับผม ใบนี้ประมาณ 400 กว่าบาท work ไหม